สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ 26 เดือน 11 วันเสาร์เนาะจ้า2565กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่ 26 เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าวันที่ 25 เด่นอยู่ที่ 472สำหรับฮานอยมื้อนี้แอดจอย ไปตัดเอาออก ไปตัด 40 ออก 40 กับ 20 เอาแต่ 70 เด่น 7 รูด 7 แอดจอยตัด 79 ออกเอาแต่ 49 กับ 29 โอ้โหแนวทางมื้อนี้ค่อนข้างมาตัวเดิมของมื้อวานเนาะจ้าสำหรับผลจะน้อยเฉพาะกิจนี่รุดไปเนาะจ้า966 95สำหรับน้อยพิเศษ720 20แอดจอยเอาแต่7020ตัดออกรุดไปเนาะจ้าเด่น2รูด2เด้งเนาะจ้าถ้านำ2ไปรูดเด้งตรงๆเนาะจ้าสุด3ตัวกะบ่ได้จับเอาเนาะจ้า720เนาะจ้าเด่น7รูด7มีเนาะจ้า เด่น2รูด2มี70กะจับเอาบ่ถือคู่เนาะจ้าสำหรับสุด3ตัว2ตัวล่างน้อยพิเศษออก23 23เข่าตัวเน้นเต็มๆเนาะจ้าตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าน้อยพิเศษเด้งล่างจ้าตรงๆ23สำหรับน้อยปกติจ้า819รุดไปเนาะจ้า00นี่ก็รุดไปเนาะจ้าบนล่างเนาะจ้าสำหรับน้อย ปกติเนาะจ้าสำหรับน้อย VIP จ้า672 72เข้าไปตรงๆเนาะจ้า72จ้า VIP เด้งบนเนาะจ้า72ตรงๆเด่น7รูด7เด้งจ้า2ตัวล่างออก79รุดไปเนาะจ้าโอ้โหเด่น7รูด7เด้ง79แอดจอยตัดออกเพราะว่าเมื่อวานนี้มา97เนาะ เอาแต่49กับ29มา79ได้อีก สำหรับ3ตัวกระจับคู่บ่ตรงเนาะจ้า672โอ้โหเด่น7รูด7ก็มีเนาะจ้า26ก็มีก็ จับ บ่ถือคู่เนาะจ้ะสำหรับสุด3ตัวมื้อนี้เนาะก็ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้เข้าตรงๆ2น้อยเนาะจ้าน้อยรอบพิเศษ23เนาะจ้าล่างแล้วก็ รอบ VIP 72บนเนาะจ้า ตัดตัวเดิมออกก็ยังมาได้ตัวเดิมอีกเนาะจ้าฮานอยนี่โอ้โหสุดยอดเนาะจ้าสำหรับวันที่ 26มื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมอได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้า มื้อนี้ก็เด่นอยู่ที่379สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้บ่มีตัวตัดเพราะว่าได้ ได้ เด่นละ5คู่เนาะจ้าแอดจอยก็จำกัดให้เด่นละ5คู่เนาะจ้าถ้าเกินนี้แอดจอยก็ต้องตัดออกแล้วจ้าเด่น3รูด3มี37 38ฮานอยมื้อนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างแบบตัวเดิมๆ30 36 34เด่น7รูด7มี79 70 78 76 74 93 90 98 96 94 3ตัวจ้า394 790 936ชุดเด่นจ้า379สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สุด3ตัวจะ790ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า94 96 93 70 78 74 38 36 30จ้านี่คือแนวทางฮานอยของวันที่26กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า สถิติมีเขามีรุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดหมอไรแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็แอดจอยขอกำลังใจจากพี่ FC เนาะจ้าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้ บ่พลาดกับแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า